Fortuner นะครับ ติดตั้งปุ่มกดสตาร์ทพร้อมระบบสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับตัวนี้จะเพิ่มตัว
ก็ไม่มี ประตูล็อกอยู่ไม่เป็นไร
เอ็น เอฟ ซี นะครับ
หรือประตูเปิดแต่ไม่กดไอ้ปุ่มคลัตช์
เอ็นเอฟ ซีคือเป็นคีย์การ์ดนะครับ กรณีที่เราไม่ไม่ใช้รีโมทก็สามารถใช้คีย์การ์ด แต่ที่ ตัวรับสัญญาณได้เลยนะครับ กดล็อก ล็อกนะครับ กดล็อก การใช้งานปุ่มนะครับ ปุ่มกด ไม่เหยียบเบรกนะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นไฟ เอ ซี ซี นะครับ ไฟวิทยุ กดอีกหนึ่งครั้งก็เป็นระบบ ไฟออน ไฟหน้าปัดเรือนไมล์พวกระบบ กระจกนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งก็จะดับ สตาร์ทนะครับ สตาร์ทกดแช่ หรือถ้าเหยียบเบรกก็สามารถกดแล้วปล่อยได้เลยนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้แล้วกด แล้วก็กดปุ่มปล่อยได้เลย ดับก็เหมือนกันนะครับ เหยียบเบรก กดแล้วปล่อย รุ่นนี้เป็นการติดตั้งแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Premium ตัวนี้สามารถกดสตาร์ทด้วยรีโมทได้ แล้วก็ดับด้วยรีโมทได้ตลอดเวลานะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทได้ ตรงนี้เปิดประตูอยู่นะครับ เปิดประตูสามารถ ดับด้วยรีโมทได้ หรือสตาร์ทด้วยปุ่มนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทด้วยปุ่ม สั่งดับด้วยรีโมทนะครับ ตัวนี้ Fortuner นะครับ นี่พร้อมการ์ดสองใบนะครับ รีโมทสองตัวพร้อมกุญแจสำรองอยู่ข้างใน กุญแจสามารถเปิดไขประตูได้นะครับ ระบบล็อกออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบล็อกออโต้เดินเข้าเดินออก ถือรีโมทเดินเข้าเดินออกก็จะ ปลดล็อกให้เราออโต้เลย เป็นล็อกนะครับ เดินเข้าใกล้รถ ปลดล็อก